สำหรับดอกไม้ปลอมเนี่ย มันก็ไม่มีกล่าวในตำนานและไม่มีตัวอย่างเลย ผมไม่รู้จะให้ตัดสินว่ายังไง แต่สำหรับดอกไม้จริงเนี่ยนั่นเนี่ยของจริงเนี่ยอย่างนี้ มันมีตัวอย่างมาก่อนแล้ว เนี่ยถ้าจะพูดตาม ตำนานอานิสังสผลมันก็ขึ้นอยู่ที่ความเลื่อมใสหรือไม่ของบุคคล ถ้าคนที่มี คนที่มีศรัทธาแก่กล้าอาจจะมีอานิสงส์ยิ่ง นี่คนที่มีศรัทธาหย่อนก็อาจจะมีอานิสงส์หย่อน คนที่ทำแบบที่เรียกว่างูงูปลาปลาทำตามหมู่ตามคณะไปก็อาจจะ ต่ำลงมาอีกเป็นลำดับมันก็เป็นธรรมดา อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความเลื่อมใสขึ้นอยู่ที่ศรัทธาของบุคคลนี้ก็ แต่สำหรับดอกไม้เทียมนะยังไงไม่ทราบอาตมาก็ยังไม่ทราบ แต่ก็คงจะมีอานิสงส์ดีเหมือนกันนะแต่ว่า สำหรับยิ่งหย่อนก็คงอยู่ที่ศรัทธาเหมือนกันนะยมอ้อย <laughs> ก็ของเทียมเนี่ย บูชาแล้วอานิสังสผลข้างไหนมากกว่ากันเขาคงจะเป็นแล้วมันก็แปลกๆอาตมาได้ทราบประวัติของนางปาปะปัญจกะเนี่ย ความจริงนางปาปะปัญจกะเนี่ยที่ทำบุญนั้นไม่น่าจะเป็นบุญเลยแล้วทำไมมันช่างเป็นบุญไปได้อาตมาก็แปลก ประวัติของนางปาปะปัญจกะเนี่ยเขาเรียกว่าสาวเทื่อแต่ยังไงไม่ทราบสาวเทื่อ เนี่ยเขามีอาชีพในการปั้นหม้อ เขาจะทำหม้อของเขาอยู่ทุกวันทุกวัน ที่นี่สำหรับพระที่ไปโปรดเนี่ยอาตมาก็ลืมๆซะแล้วเป็นองค์ไหนก็ไม่ทราบแต่เอาเนื้อเรื่องของมันเลยนะเอาเนื้อความเลย พระองค์นั้นท่านพิจารณาเห็นว่า นางปะปะปัญจกะเนี่ย จะเป็นคนมีคุณานิสงส์ ซึ่งอานิสงส์อันนี้ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่นี้ จะต่อเนื่องเป็นเหตุให้ทำคุณความดีต่ออีกต่อหนึ่งในชาติต่อไป ซึ่งเขาสามารถมองเห็นคุณานิสงส์ที่เขากระทำนะเพียงแค่นั้น สามารถอำนวยผลให้ดีได้เพียงขนาดนี้ อย่างนี้ในทำนองนี้แล้วเขาจะทำความดีต่อในทำนองนี้ ทีนี้ก็ในคราวนั้นก็นางก็กำลังเอาดินเหนียวมาตีเข้ากันอยู่ เขาจะทำหม้อนะ ที่ส่วนพระองค์นั้นดูเหมือนจะเป็นพระพุทธเจ้าเสียด้วย ก็เสด็จมาโคจรที่ขาจานตามธรรมดานะ แต่ที่นี่มาผิดเวลาหน่อย เพราะโดยจุดประสงค์ต้องการจะมาเอาดินของนางเนี่ย ไปทากุฏิ พอเข้ามายืนอยู่นางก็บอกว่า วันนี้ไม่มีอะไรเหลือเลยขอนิมนต์พระผู้เป็นเจ้าไปข้างหน้าก่อนเถิด ก็ไม่ไป ก็บอกอีกว่าขอนิมนต์ไปข้างหน้าเถิดวันนี้ไม่มีอะไรเหลือเลยท่านก็ไม่พูดท่านก็ยืนเฉย พอครั้งที่สามก็บอกอีกว่า วันนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วนิมนต์ไปข้างหน้าเถิดไม่มีอะไรจะให้แล้วว่างั้น ท่านก็ยืนเฉยเอ๊ะมันยังไงกันเนี่ย ก็เห็นแต่ดินนี่แหละ เอาดินนี่เถอะไปใส่บาตร ที่ใส่ไม่ได้ใส่ด้วยศรัทธาใส่ด้วยความเสียใจแกล้งในทำนองนี่นะ ก็ยกเอาดินเหนียวปั้นใหญ่ใส่ลงไปในบาตรเต็มเลยกดเข้าไปให้ พอท่านได้ยินเสร็จแล้วท่านก็กลับ ท่านก็เอาดินไปทากุฏิ แล้วก็พอทากุฏิตรงที่ท่านต้องการเนี่ยเสร็จแล้วท่านก็เอามาทาคล้ายๆว่าเป็นเจดีย์หรือฐานพระพุทธหรืออะไรในทำนองนี้นะ คือว่าโดยจุดประสงค์ของท่านอยากจะให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ทำ ถึงแม้ผู้ทำทำท่าทีไม่ดีก็ตาม แต่ก็พยายามที่จะเอา ของทานเข้าไปทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เดี๋ยวก็อุทิศการปนผลให้อะไรในทำนองนี้ ที่ต่อมาตามประวัติของนางปาปะปัญญกะเนี่ย พอแก่ถึงอนิจกรรมถึงอายุขัยแกก็ตายไป บังเอิญคิดถึงความดีที่ตัวเองทำได้ก็ด้วย เป็นเหตุให้ไปเกิดในสวงสวรรค์เป็นเทพธิดาก็ช่างแปลกแค่นั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ พอจุติเคลื่อนจากสวรรค์ได้มาเกิดเป็นมนุษย์แต่ไปเกิดในตระกูลขอทาน แต่ที่นี่นางมีบาปอยู่5 แห่งจึงเรียกว่าปาปะปัญจกะ มีจมูกนี่เบี้ยว ตานี่ก็เล แล้วก็ปากก็เบี้ยว แล้วก็ผิวดำคล้ำ หลังคอมคล้ายๆค่อมหรือหลังขดอะไรทำนองนี้มีบาปติดตัวอยู่5 แห่ง ไปเที่ยวเล่นกับใครใครก็หัวเราะไปเที่ยวเล่นกับใครใครก็หัวเราะ ที่ดูเหมือนสมัยนั้นพระราชาเนี่ย พอถึงเวลากลางคืนคงจะเล็ดลอดไปดู บรรดาพลนิกรหรือประชาชนของตัวเองมันจะพูดยังไงบ้างอะไรทำนองนี้ ก็ขโมยออกไปแล้วก็ไปเที่ยวฟังเสียงตามหมู่บ้านต่างๆไป เนี่ยตามธรรมดาภาษาคนบ้านนอกนะเด็กนะพอตอนพบค่ำเขาออกไปเล่นกัน นี่สมัยนั้นนางปาปะปัญญกะเนี่ยกำลัง เป็นสาวเล็กๆมีพระองค์เดินผ่านมา ก็ได้เป็นลูกศีรษะ พอไปถูกสัมผัสของนางก็รู้สึกว่ามีความที่เนหาและไข้มาก นาง ถ้าเธอจึงหานโยบายเอาแหวน มาฝากนางเนี่ย ว่าที่พระองค์ก็บอกว่า แหวนหาย แล้วก็อยากจะให้ ไปตามหาแหวนนี่มาเมื่อได้แหวนจากใครขอให้นำคนมาให้ ต่อมาก็ไปค้นหา เนี่ยไปเจอแหวนกับนางปาปะปัญจกะเลยจับนางปาปะปัญจกะนี่ส่งนึกว่าจะถูกประหารชีวิตที่ไหนได้ เอาไปเป็นมเหสี ที่นี้เกิดบรรดาประชาชนราษฎร ไม่พอใจ เพราะว่าได้คนที่ไม่สวยงาม มาเป็นมเหสีเกิดอัปรีซะแล้ว ก็เลยเกิดไม่พอใจไม่เลื่อมใสในพระราชาในทำนองนี้ มีผลสุดท้ายเลยถูกเนรเทศไป นี่พอเนรเทศไปสู่ขอบเขตขันธสีมาของพญาอีกองค์หนึ่ง ซึ่งพญาองค์นั้นได้ทราบว่า มีนางปาปะปัญจกะมีบาปติดตัวอยู่5 แห่ง ซึ่งพระเจ้าพาราณสีจึงได้เทศออกจากขอบเขตขันธสีมาของพระองค์ เข้ามาอยู่ในขอบเขตขันธสีมาของพระองค์แล้วก็อยากจะดูเหลือเกินเป็นยังไง พอพระองค์มาดูก็นึกแปลก เลยไปจับศีรษะ พอถูกสัมผัสของนางก็เกิดมีความรักใคร่พอใจขึ้น ก็เลยเอาไปเป็นมเหสีอีกเอ๊ะพอพระเจ้าพาราณสีได้ทราบว่า พระราชาองค์นั้นน่ะเอาไปเป็นมเหสีเกิดเสียใจ จึงได้เตรียมพร้อมยกพลโยธาหารเข้าไปสู้รบต่อสู้กันโอ้รู้สึกคนตายมากทีเดียว เป็นนางปาปะปัญจกะนะแย่งกันไปแย่งกันมาผลสุดท้ายนางปาปะปัญจกะเป็นมเหสีของพระราชาสองเมือง ที่เล่าสู่ฟังนี่ก็อยากให้เข้าใจว่า บุญกุศลที่ทำลงไปเนี่ยอย่างปาปะปัญจกะ เขาไม่ได้มีศรัทธาอะไร ทำลงไปโดยที่เรียกว่ามองดูหน้าก็ดูเหมือนจะไม่เหมาะถึงมีบาปอย่างนั้น แต่เมื่อพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นปฏิคาหกรับสยทาน นำไปเพื่อผลประโยชน์มีงามที่ทำแล้วอุทิศผลให้ เรียกว่าพระผู้ดีจะพูดง่ายๆท่านที่มีศีลมีธรรมมีบุญมีกุศลเถอะ ก็สามารถอุทิศบุญกุศลให้แก่เจ้าของ ผู้เป็นเจ้าของของทานนั้นให้ได้รับอานิสงส์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่พูดนี่ก็ต้องการอยากจะให้เข้าใจว่า ของจริงก็ดีของเทียมก็ดีซึ่งพวกเรามองเห็นดอกบัวที่ทำด้วยไม้ก็ดีแล้วก็ดอกบัวจริงนี่ก็ดีที่เราบูชานี่ก็ ถ้าเรามีศรัทธาจริงๆเราก็คงจะมีบุญด้วยกันทั้งสองข้าง แต่ถ้ายิ่งหย่อนก็คงจะยิ่งหย่อนไป แต่มันก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เราไปบูชานั้นบูชาอะไรกันแน่ ถ้าบูชาพระรัตนตรัยที่เราสมมุติว่าเป็นรูป จำลองจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามาไหว้เพื่อเป็นสักขีพยาน ในเมื่อพวกเรากราบไหว้อภิวันทนาการ จะได้นึกถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ กราบลงไปจะนึกถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอาศัยอันนี้เป็นนิมิตในสายตา เป็นทัศนมุตติยกุศลอาศัยความดึงดูดในสายตาให้น้อมถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอะไรในทำนองนี้ เนี่ยที่เล่าให้ฟังนี่ก็ต้องการอยากให้พวกเราเข้าใจกันอย่างนี้ เนี่ยก็ขอให้พวกเราพิจารณาเองตัดสินเองว่าจะยังไงก็ไม่ทราบอาตมาก็พูด ตามที่อาตมารู้น้อย